In Thailandia.
อันนี้เป็นต้น
Cazzo, sì. E lei lo mangia il bambù.
ต้นไผ่
Sì, buono.
Sì.
ดูดิเต็มเลยแต่ว่ามันยังไม่มีหน่อ
Così, quindi... Sì, sì. Sono tanti laghetti lì praticamente.
น่าตลอดน่าตลอดโอ้นี่นะคะ อันนี้เป็นขี้ม้านะคะ เพราะว่าแถวนี้เป็นฟาร์มม้า นี่นะคะ ก็จะมีบ้านคนนิดหน่อย ไม่แน่ใจว่าใช่ ดู อันนี้ก็จะเป็นเขาล้อมรอบนะคะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นวิว ร่มรื่นมาก มาเดินออกกำลังกาย น่าจะหลายโลแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิว นี่นะคะ ทางเดินเป็นแบบนี้ นะคะ เดินไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นทางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกฟาร์ม น่าจะเป็นเอ่อปลูกผักเห็นไหมคะ ยาวๆนะ เป็นร่องๆ นี่นะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ นะคะ เหมือนบรรยากาศบ้านบ้านเราที่เมืองไทยเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นคล้ายทุ่งนาบ้านเราแต่มันไม่ใช่ทุ่งนานะคะ มันเป็นหญ้าอุ้ยดูม้าม้า นั่นเห็นไหมม้า เมื่อกี้นี่เราเห็นขี้ม้า อันนั้นก็คือตัวม้าเลยนะคะ สองตัว เห็นไหมคะ ม้า เขาเดินไปก่อนหน้าเราเนาะ ไม่งั้นก็จะได้ถ่ายรูปคู่กับม้านะคะ นี่ดูวิว สามร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะ ดูวิว วิว นี่นะคะ ก็จะมีคนเดินมาตลอดนะคะ ไม่ขาดสายไม่น่ากลัวนะคะ นี่วิว อืม เมื่อกี้เดินมาเป็นข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงข้างล่าง ข้างบนลืมถ่าย สวยเหมือนกัน เห็นไหมม้า สวยมากวิว ลองเยีย ดูวิว เดินป่า อันนี้ก็เป็นเดินป่าลมแรงมาก นี่นะคะ ลม นี่นะคะ ก็จะเป็นผักสลัดทั้งหมด ฝั่งทางนี้ก็ใช่ นี่
Sono, sono abituati così finché
สลัดทั้งหมดเลย
eh, non magano più e poi vabbè.
ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ผักสลัดเดี๋ยวนะคะ ม้าเขาเดินไปทางนี้แล้ว เราไม่เห็นเขาแล้วเขาเดินไปคนละทาง ฝั่งทางนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มที่เขาเอาไว้ปลูกผักทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ยาวไปถึงนู่นนะคะ อันนี้ก็จะพาชมแบบธรรมชาติจริงๆนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สามร้อยหกสิบองศาเลย นี่คนก็จะมาถีบจักรยานกันตรงนี้นะคะ วิว นี่นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อสลัดที่เขาปลูกตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสลัด นี่ เห็นไหมสลัด สลัดฟาร์ม ฝั่งทางนี้ก็มีอีกนะคะ เยอะมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าที่เขาเก็บผักเอาไปส่งนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิว
Beh, cinque chilometri.
น้ำ
Quasi ne abbiamo fatto
นี่นะคะ ธรรมชาติมาก อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้น้ำนะคะ แต่สวย อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เขาเอาไว้ฝิงหน้าหนาวนะคะ
Quindi potrebbe essere stato
นี่นะคะ นี่โอ้ยดอกต้นสิงโตนะคะ เยอะมาก เป็นฟาร์มเลย
Sicuro bene non le ha fatto, l'ha sempre detto.
นี่นะคะ
Io, io da quando ho fatto il vaccino non sono stata più due volte.
นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็น
Quella che avevo la boliviana.
วิวเดินมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่เขาปล่อยให้ชาวสวนชาวไร่ทำนะคะ
Adesso diventa Spagna, proprio carino. cinque, sei.
อันนี้ก็จะเป็นสวนผักอีกนะคะ ตรงนู้นมีผักละ
Sì, Rosi andava spesso io.
เฮ้ยเช้า เช้า
Di ordine nell'aereo che in una giornata sono qua.
อันนี้ก็จะเป็นบริษัทสลัดที่เขาไปส่งนะคะ พอเขาเก็บแล้วก็ไปส่งนี่ จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ธรรมชาติสุดๆ
Ma infatti hai visto, non è
In quel tempo qua, sto lavorando tanto.
Sbaglio, perché non c'è
นี่นะคะ เราก็จะเดินกลับแล้วนะคะ
Sì, ma, ma se fate metà da
นี่
io quello che mi è tutto aumentato
โอ้ my god นี่ก็จะถึงที่ จอดรถแล้วนะคะ
Secondo me possiamo fare
ค่ะ
tipo martedì.
Ok, amore.
นี่นะคะ
What the no?
ก็มาถึงที่จอดรถก็กลับได้